บทนี้จะเป็นบทในเรื่องของกลุ่มดินและการใช้ประโยชน์ที่ดิน และการจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มชุดดินเชิงอุทกวิทยา เราจะใช้โปรแกรมระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือโปรแกรม ArcMap เพื่อช่วยในการจัดทำฐานข้อมูล และแสดงผลเป็นแผนที่ เราจะเริ่มจากการนำเข้าข้อมูล shapefile กลุ่มชุดดิน โดยการ Add Data คลิกขวาที่ shapefile ที่เรานำเข้า เลือก Attribute Table เราจะเห็นข้อมูลของกลุ่มดิน ต่อไปเราจะทำการยุบข้อมูลด้วยเครื่องมือ Dissolve เพื่อแยกข้อมูลเฉพาะกลุ่มดิน โดยเลือกเครื่องมือ ArcToolbox Data Management Tool Generalization และ Dissolve แล้วเราก็ทำการลากข้อมูล shapefile ของเราเข้าไปในช่อง Input เลือก Soil Group แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็จะได้ Layer Dissolve เพิ่มมาอีกหนึ่ง Layer เมื่อ Dissolve เสร็จแล้วเราจะทำการเพิ่มคอลัมน์เพื่อแยกกลุ่มชุดดิน โดยการเลือกที่เมนูบาร์และเลือก Add File เปลี่ยน Type เป็น Text และตั้งชื่อ เราก็จะได้คอลัมน์เพิ่มมาอีกหนึ่งคอลัมน์ ต่อมาเราจะทำการแยกข้อมูลกลุ่มชุดดิน โดยแยกตามนี้ ต่อมาเราจะทำการใส่ข้อมูลพร้อมกันหลาย ๆ แถวเพื่อแบ่งกลุ่มชุดดิน โดยการคลิกขวาที่ข้อมูลเลือก Select by Attribute โดยลำดับขั้นตอนจะเป็นดังนี้ เลือก Soil Group หนึ่ง เลือกเท่ากับ เลือก Unique Value เลือกตัวเลขที่กำหนดไว้ เลือก All แล้วก็ทำวนไปตามลำดับ แล้วเราก็จะได้กลุ่มชุดข้อมูลที่เราเลือกไว้ ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยนชื่อกลุ่มชุดข้อมูล โดยการคลิกขวาที่คอลัมน์ที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อ เลือก File Calculator เลือกตัวอักษรเป็น String เลือก Soil เอส เอส จี ทำการใส่ชื่อชุดข้อมูล โดยจะต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูก่อน และใส่ชื่อกลุ่มข้อมูลที่เราต้องการลงไป แล้วเราจะได้กลุ่มชุดข้อมูลที่ทำการเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว เพราะเรามีชุดข้อมูลกลุ่มดินอยู่ สี่ กลุ่มคือ A B C D แล้วก็ทำวนซ้ำแบ่งชุดข้อมูลแบบนี้ให้ครบทั้ง สี่ กลุ่ม เมื่อทำการแบ่งกลุ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการยุบข้อมูลโดยการใช้เครื่องมือ Dissolve และลากเลเยอร์ที่ต้องการเข้าไปใน Input เลือก Soil เอส เอช จี เราจะได้เลเยอร์ของข้อมูลที่ยุบมาอีกหนึ่งเลเยอร์ คลิกขวาที่เลเยอร์และเลือก Open Attribute ข้อมูลที่ยุบแล้วจะแบ่งตามกลุ่มที่ตั้งไว้ และเราจะเพิ่มคอลัมน์โดยการ Add File ตั้งชื่อคอลัมน์และเลือก Type เป็น Double คอลัมน์ที่สร้างมาจะใช้เป็นคอลัมน์ที่ใช้ในการคำนวณพื้นที่ โดยการคลิกขวาที่คอลัมน์และเลือก Calculate Geometry เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตร ต่อมาเราจะทำการจัดการ Layout ให้แผนที่เหมือนคลิปก่อน เริ่มจากการเลือก Layout View ต่อมาทำการเพิ่มกริด เมื่อเพิ่มกริดเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะทำการเพิ่ม Index โดยการ Add รูปภาพเข้าไป ต่อมาเพิ่มเครื่องหมายทิศด้วยการ Insert North Arrow เพิ่มมาตราส่วนโดยการ Insert Scale Bar อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตรด้วยนะ ต่อมาเราจะทำการปรับแต่งสีให้กับข้อมูล โดยการคลิกขวาที่ Shapefile เลือก Property เลือกแท็บ Symbology Category Unique Value เลือก Add Value เพื่อทำการเพิ่มกลุ่มชุดดินของเรา เลือกปรับแต่งสีที่เหมาะสม ปิดการแสดงผลของ Shapefile ก่อนหน้า เพิ่มสัญลักษณ์โดยการใช้เครื่องมือ Insert Legend ทำการเปลี่ยนชื่อโดยการคลิกขวาเลือกที่ Property และเพิ่มตารางคำอธิบายสัญลักษณ์เข้ามา และรูปแบบสำเร็จที่สวยงามจะเป็นแบบนี้ การจัดทำฐานข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดิน เริ่มจากการนำเข้า Shapefile Land Use ทำการคลิปข้อมูลโดยใช้เครื่องมือ ArcToolbox Analyst Tool Extract Clip ลากเลเยอร์หลักไว้ที่ช่อง Input และลากเลเยอร์ที่ต้องการคลิปไว้ที่ช่องคลิป ต่อมาใช้เครื่องมือ Dissolve เพื่อทำการยุบข้อมูล โดยการลากไฟล์ที่คลิปไว้ที่ช่อง Input เลือก Dissolve File เป็น M L U D E S C เลือกปิดเลเยอร์ของ Shapefile หลัก เปิด Attribute Table ของ Shapefile ที่ทำการยุบแล้ว เพิ่มคอลัมน์สำหรับการคำนวณหาพื้นที่ โดยไปที่ Add File ทำการตั้งชื่อและเปลี่ยน Type เป็น Double จะทำการคำนวณหาพื้นที่โดยการคลิกขวาที่คอลัมน์เลือก Calculate Geometry ทำการเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตร จากการใช้ Shapefile และชุดข้อมูลนี้ เมื่อจัด Layout แล้วจะได้แผนที่ในรูปแบบนี้